สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผมสิมาเว้าถึงรถเกี่ยวเนาะพี่น้อง บ่ได้เว้าหมดสุคนเด้อครับ เว้าเป็นบางคนบางทีมงานเนาะครับเนาะ เกี่ยวไร่ละ 600 เนาะครับ ซุมื้อเนาะ ผัดมาเห็นข้าวล้มครับ ข้าวล้ม ข้าวมีน้ำ ข้าวจมน้ำเนี่ยก็จ่มเนาะครับเนาะ โอ้ย ไร่ละ 600 นะ บ่คุ้มดอกเพิ่นว่าครับ เป็นหยังจั่งว่าบ่คุ้มเนาะครับเนาะ ชาวไร่ชาวนาไผสิอยากให้ข้าวล้ม ไผสิอยากให้ฝนมาใส่เนาะพี่น้องเนาะ มันเกิดโดยธรรมชาติเนาะครับเนาะ แต่ไถกะหว่านนี่กะไร่ละ 300 แล้วครับ ได้สิปั่นได้สินี่อีก เบิดเสร็จก็สามเทื่อก็ 900 แล้วครับเนาะ ได้สิค่าปุ๋ยค่าหยังอีกเนาะครับเนาะ ไร่ละ 600 ก็ว่าเติบหนึ่งละเนาะครับเนาะ ได้สิเหล้ายาปลาปิ้งอีก ซื้อให้กินอีกเนาะครับเนาะ ผู้ลางคนเพิ่นใจดีเนาะครับเนาะ ยังสิมาขอไร่ละ 700-800 อยู่เนาะครับเนาะ ข้าวกิโลละ 5-6 บาทหนึ่งเนาะครับเนาะ อย่าสิเอาเปรียบกันหลายเด้อ ผู้รถเกี่ยว ผู้ลางคนดอกว่า มากะงอแงนั่นนี่นั่น ทำท่าเนาะครับเนาะ ให้แต่มีข้าวให้ได้เกี่ยวนะครับเนาะ รถเกี่ยวซุมื้อเนี่ยบ่อึดเด้ เอ๊ะ กูอยากถืกรางวัลที่ 1 กูสิเกี่ยวไร่ละ 300 ให้พวกรถเกี่ยวพวกใดมันงอแง มันตายมันหมดเนาะครับเนาะ เห็นใจชาวไร่ชาวนากันแน่ครับ พึ่งพาอาศัยกัน แม่นอยู่ดอกว่าคนบ่มีรถเกี่ยวเนาะครับเนาะ ออกรถมาเกี่ยวข้าวแล้ว สิมางอแงอยู่เด้อ ฝากไว้ให้คิด รถเกี่ยว พวกรถเกี่ยวทั้งหลาย ฝากไว้ให้คิด